ธัญญาเมาท์เป๊กสลัดลุคมาเฟียเล่นติ๊กต็อกกับลูกสาว อึ้งน้องลียาใช้ธรรมะช่วยดึงสติพ่อแม่ นักแสดงมากฝีมือธัญญาธัญญาเรศเมาท์สามีเป๊กสัณณ์ชัย ฟังลูกสาวน้องลียาตลอด ก่อนจะเล่าต่อว่าลูกสาวเป็นคนพูดน้อย แต่พอพูดทีสะอึกทั้งพ่อและแม่ ขำคนมองลูกสาวฉายแววลูกสาวมาเฟีย เพราะมีภาวะผู้นำสูง มีความคิดและดุเป็นผู้ใหญ่ ตอนนี้อายุ สิบสี่ ขวบเข้าช่วงวัยรุ่น คุณพ่ออย่างเป๊กทั้งห่วงและหวงลูกสาว กลายเป็นว่าตอนนี้เป็นคนควบคุมพ่อแม่ เวลาตนและสามีจะทำอะไรต้องนึกถึงลูกตลอด ต้องทำตัวดี ไม่งั้นสอนลูกไม่ได้ แย้มน้องลียามีแววกล้าแสดงออกกว่าตอนเด็กๆ กล้าเต้นกล้าร้องเพลงมากขึ้น โดยเฉพาะการเล่นติ๊กต็อกที่ชอบจับพ่อมาเล่นด้วย จนพ่อต้องเอ่ยปากบอกว่าเกรงใจลุคมาเฟียของพ่อด้วย ล่าสุดไปปฏิบัติธรรมกับลูกสาวมา น้องลียาชอบมาก ถึงขั้นไปวัดก่อนแม่หนึ่งวัน เพราะพระอาจารย์สอนสนุก เชื่อว่าเพราะมีเพื่อนไปด้วยลูกเลยสนุก ทุกวันนี้กลายเป็นลูกคอยเอาธรรมะมาดึงสติแม่จนแม่อึ้ง ถือเป็นกิจกรรมที่ดีที่ไม่ต้องลากลูกเข้าวัด แต่ลูกชอบด้วยตัวเขาเอง